ก็เรื่องกันซีรีส์เกมโชว์เราใช่ไหม
ใช่ครับ
มามาเริ่มกันเลย เอ้ยเออ
เอาเลย
เป็นคนถนัดซ้ายเหรอ
ถ้าชนะห้าครั้ง
อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมสลับเลย
อืม อืม ก็มาสิวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมือมันลื่น
สลับเรียบร้อย ถ้าชนะห้าครั้งถือว่าจบไปนะ
อืมอุ้ย
เฮ้ย ตกน้ำตกน้ำตายแล้ว
นี่ดึงลงน้ำ
อืม
ดึงอีกเรียบร้อย
มาหนูหนูตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่เราใส่ชุดอย่างสควิดเกมตอนสุดท้ายไง
อืม นี่ ฮู พัฒนาตอนเนี้ย ใครมันอ่อนวะ
อืม
อืม
โอ้ยอย่าอย่าเอ้ยอย่าไปเกี่ยวที่อัดคลิปดิหยุดก่อนหยุดก่อน อย่าไปเกี่ยวที่อัดคลิปมามามา
เรียบร้อย
แต่อีกแล้ว
ขี้แตก
ตึ๊บ ตึ๊บ
เรียบร้อยขี้แตก
ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บอาวุธใหญ่ขึ้นนะเนี่ยหมดเนี่ย
ใช่
อืม
อืม
เรียบร้อยครับขากระเด็นนะ
ฮะไอ้ไป
อุ้ยอุ้ยปืนกล้วยอันใหญ่ปืนกล้วยอันใหญ่บอกเลยว่าเจ๋งมากปืนกล้วยอันใหญ่
อืม
ปืนกล้วยอันใหญ่
เฮ้ย ไม่ ไม่กี้หนูหมุนเลยหมุนหมุนรูปตัวเลย
ปืนกล้วยอันใหญ่เจอนะเจอปืนกล้วยอันใหญ่เข้าไปเลยเป็นไง
อืม
ปืนกล้วยอันใหญ่ใหญ่ใหญ่เบิ่มเบิ่มเอาเอาอีกดีกว่า
เรียบร้อย รอบอันนี้รอบท้ายอี
อืมอืมต่อย
ตายแล้วอืม
ไม่โดนครับโอ้โหติดด้วยสุดยอด
อืม
มาอีกอีกให้ครบสิบตาเลยแล้วกันนะเฮ้ยกีตาร์อันใหญ่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเคยใช้กีตาร์อันใหญ่ครั้งแรกโอ้ย
อืมเรียบร้อย
ครั้งแรกก็อ่อนหน่อยดี
แตกขี้แตก
ไม่ก็ใช้มือนี้ดิ แล้วก็บังคับไงถนัดถนัดกว่าไหมล่ะ
เฮ้ย
เลือกไปเลย เดี๋ยว
อะไร
บินก่อนแล้วกันบินแล้วโอ้ย
อืม ขึ้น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 
แกขึ้นไม่ได้หรอก
อืมอืมอืม
ย่า
เดี๋ยวอืม
อือหือ
นี่ไง
นี่คือ
ไม่ตายกันด้วย
เรียบร้อยขี้ระเบิดครับ
ขี้แตกขี้แตก
เอ้ยนี่ถีบลงล่าง
ไปแล้ว
กดครับกดเลยครับ ไม่ได้เก่งหรอกนี่นี่นี่ autopilot autopilot automatic automatic ครับ
อืมอืม
automatic
อืมอืมอืม
โอ้ย automatic เลย
automatic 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 automatic
นี่โอ้ย จึ๊บหนีครับอ้าวตกลงไปตกน้ำน้ำเลยเหรอสบู่ตกน้ำ เรียบร้อยอีกแค่ครั้งนี้ผมก็ชนะแล้วอ่ะ ไปชุบ
อืม
เด็กครับไอเด็กไอเด็กอืม
ไอเด็กนี่อืม
อืมอื
อืม
มตอนเราคิดว่ากดลงไปก่อนนะครับ